สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ NK Angel May ค่ะ
และ NK Angel พลอยค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนอยู่กันที่ BENZ NK ค่ะ ศูนย์รวมเบนซ์มาตรฐานอันดับหนึ่งของไทยนะคะ มีรถเบนซ์สวยๆให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายครบทุกรุ่นทุกคลาสมากกว่า 150 คันค่ะ โดยเรามีการจอดเรียงจัดแบ่งหมวดหมู่แต่ละรุ่นแต่ละคลาสอย่างสวยงามชัดเจน เพื่อความสะดวกสบายสูงสุดสำหรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะ พร้อมด้วยชื่อเสียงและประสบการณ์กว่า 50 ปี เป็นเครื่องการันตีถึงคุณภาพมาตรฐานอย่างแท้จริงด้วยค่ะ
และนอกเหนือจากโชว์รูมที่สวยงามและได้มาตรฐานแล้วนะคะ เรายังมีร้านกาแฟ True Coffee สวยๆ ในบรรยากาศสบายๆ พร้อมเบเกอรี่ชั้นเลิศต่างๆ มากมายไว้คอยบริการลูกค้าทุกท่านอีกด้วยค่ะ
และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับคนที่รักการแต่งรถ เรายังมีร้าน Pro d i Shop ศูนย์จำหน่ายและนำเข้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์สำหรับรถยุโรป และรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ชั้นนำระดับโลก มาไว้คอยให้บริการลูกค้าทุกท่านอีกด้วยค่ะ
และเพื่อความมั่นใจสูงสุดสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ เรายังมีศูนย์บริการ NK Service Center ศูนย์ซ่อมบริการมาตรฐานขนาดใหญ่กว่า 50 ช่องซ่อม พร้อมทีมงานช่างมืออาชีพประสบการณ์สูงไว้คอยดูแลลูกค้าทุกท่านตลอดอายุการใช้งานอีกด้วยค่ะ
เรียกได้ว่ามาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการอย่างแท้จริงเลยนะคะ และวันเสาร์แบบนี้นะคะวันหยุดสบายๆสำหรับครอบครัวไหนที่กำลังมองหารถสำหรับครอบครัวเอาไว้ใช้กันแล้วก็วันนี้เรามีรถสวยๆมาแนะนำกันด้วยค่ะกับ Mercedes-Benz GLC 250d Off-Road รุ่นนี้เลยค่ะและสำหรับรุ่นนี้นะคะต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆเลยคันนี้ค่ะเขามากับสีภายนอก Serenite Grey และไฟหน้าแบบ LED Intelligent Light System นะคะล้อแม็กขนาด 19 นิ้ว และบันไดด้านข้างนะคะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะสำหรับผู้โดยสารในการขึ้นลง
และด้านหลังของเจ้ารถคันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าไฟเนี่ยเป็นไฟ LED ค่ะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถมากๆ และรถคันนี้นะคะยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,002 ซีซีกับอีก 204 แรงม้า และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ 9 สปีดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าด้านหลังของรถคันนี้เนี่ยเขาสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะแค่ไหน
โอ้โห กว้างมากเลยนะคะเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ และที่สำคัญนะคะคันนี้นอกจากจะสัมภาระเยอะแค่ไหนก็ไม่ต้องห่วงด้วยค่ะ เพราะเขาสามารถพับเบาะลงไปแบบนี้ได้ด้วยค่ะ
นี่ค่ะ สามารถพับราบไปได้เลย
โอ้โห พอเข้ามาในห้องโดยสารนะคะ กว้างกว่าที่คิดค่ะคุณผู้ชมค่ะ คันนี้นะคะ ภายในเขาตกแต่งด้วยเบาะหนังสี full black ค่ะ แล้วก็ยังมีtrim ชุดแต่งที่เป็นลายไม้ทำให้รถคันนี้ดูคลาสสิกมากๆเลย ที่สำคัญคันนี้เขามาพร้อมกล้องมองหลัง เกียร์ 9 speed และที่สำคัญ warranty เหลือถึงปี 2021 กับเลขไมล์น้อยมากค่ะ เพียงแค่ 7,600 กิโลเท่านั้นเองค่ะ
และตอนนี้นะคะเมย์ก็นั่งอยู่ด้านหลังห้องโดยสารของรถคันนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าด้านหลังเนี่ยกว้างมากๆ จะนั่งไปต่างจังหวัดขับในเมืองอะไรเนี่ยสบายมากๆค่ะ เพราะว่ารถคันนี้เขายังมาพร้อมกับแอร์ด้านหลังอีกด้วย และที่สำคัญนะคะขับเนี่ยไม่ต้องกลัวร้อนเลยเพราะเขามีม่านข้างอีกด้วยค่ะ นี่ สุดยอด
นอกเหนือจากม่านข้างที่เมย์บอกไปนะคะ คันนี้พวงมาลัยเขายังเป็น multifunction ค่ะ ทัศนวิสัยในการขับขี่ถือว่าดีเยี่ยมมาก ๆ เลย เพราะว่าเป็นรถ SUV ขนาดกลางนะคะ และคันนี้เขายังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ถึง 5 โหมดด้วยกันค่ะคุณผู้ชม ต้องบอกว่าลงตัวมาก ๆ เลย ทั้งคลาสสิกและเท่อีกด้วย
อุ้ยทำไมหน้าจอเขาดูแปลกหูแปลกตามากๆเลยอะพลอย
คันนี้เขามีปุ่มลัดแบบนี้ค่ะ เพื่อเข้าไปในฟังก์ชันต่างๆ ต้องบอกว่านอกจากจะคลาสสิกแล้วเนี่ยนะคะ ยัง high technology อีกด้วยค่ะ
สุดยอดไปเลย
และสำหรับรถคันนี้นะคะ Mercedes-Benz GLC 250d Offroad รุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าภายนอกเนี่ยโดดเด่นมาก ๆ เลยค่ะ กับสี Serenite Grey ด้านหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบ LED Intelligent Light System มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 19 นิ้ว พร้อมบันไดด้านข้างสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารในการขึ้นลงอีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ก็โดดเด่นไม่แพ้กับข้างนอกเลยนะคะ ภายในของเขาเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำสี full black ค่ะ ซึ่งดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายมากๆค่ะ และยังมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่ให้เลือกถึง 5 โหมดด้วยกันค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถครอบครัวขนาดกลางที่ได้รับความนิยมสุดๆในตอนนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ได้ข่าวว่าจะย้ายคอนโดพอดีใช่ไหมเมย์
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะ NK เขามีรถที่เหมาะสำหรับการขนของเข้ามาเนี่ย มีรถแล้วนะคะ ขาดอย่างเดียวขาดคนขับรถค่ะ
ขายของไปอีก
นิดนึงนะคะตอนนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปขับให้
โอเค งั้นเดี๋ยวเมย์กับพลอยขอตัวไปย้ายของก่อนนะคะ
และสำหรับใครที่อยากจะเจอตัวจริงนะคะ ก็เข้ามาดูได้ที่ BENZ NK นะคะ
หมายถึงรถเหรอคะ
เราสองคนเนี่ยค่ะ <laughs> เจอกันได้ที่ฝ่ายขายทุกวันนะคะ
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย